วันนาเจ้านี้อาริสา
คนดีรูปรอใจดีใจดี ไม่เป็นโทรศัพท์มือถือไม่รู้เป็นของใครเนาะ
เจ้า จะลืม
อ่าถ้าได้เป็นเจ้าของมาก็จะแจกขออนุญาตรับนำบัตรประชาชนด้วยเด้อ
พี่ไม่เป็นไร โอ้ บัตรใคร
นะครับบัตรประชาชนหรือใครตกอยู่พื้นที่มารับไปแล้วเตรียมตัวลงมารับได้
หากใครว่า
เพื่อเป็นหลักฐานในการรับ ของท่าน นะ แจกค่าโอ้ตายแล้วเกิดเจ้าของตัวจริงมารับแท้ๆไม่ดีก็ ตามเป็นการ รักทรัพย์ พิษปุ้มได้อะไรประมาณนี้เนาะรวมรู้ร่วมคิดอะไรประมาณนั้นก็หมายความว่าเจ้าของโทรศัพท์ ท่านใดที่จะมารับโทรศัพท์นะครับเมื่อคืนนี้เนาะ อ่ามีผู้ใจดีครับเก็บมาฝากให้คนประกาศหาเจ้าของแต่ตอนนี้ยังไม่มาเด้อ
คิดถึงครับงานเพลงของเพชรสอนสุพรรณ
นะครับถ้ามาก็เตรียมบัตรประชาชนมาด้วยเพื่อถ่ายเป็นรูป
กับนักร้องคนนี้ครับนักร้องที่ไม่ยอมวางไมค์ครับอดีตแชมป์กกสสิบสี่แชมป์ชุมทางคนเอกครับ
อ่าเพื่อเป็นหลักฐานในการรับ โทรศัพท์นะครับเพราะว่ามีของมีราคา บาทสองบาทก็ถือว่าต้องมีราคาก่อน
รักในการร้องเพลงอยู่แค่จำชื่อก็ได้แล้ว
ต้องมีหลักฐานในการรับตามนี้นะครับ
จะเอาอะไรนักหนา <laughs> เหลือถ้วยอยู่สองใบครับนะอ่ะกับสมพิษเมืองลับแลผลงานเพลงที่แนะนำกันขึ้นมา
อาจจะไม่หลากหลายมาเลยนะครับบางคนก็ไม่ได้มาเนาะ
เดี๋ยวจ๋า
มาแค่คนทำบุญก็เสร็จแล้วก็ไปดูลำวงไปดูดนตรี ไปสนุกขันใจวันนี้ได้ทำบุญได้ทำความสนุกสนานสำราญใจ ได้สร้างความสนุกเพิ่มเติมในการได้ทำบุญ ได้ทำบุญกับพระสงฆ์เจดีย์
เดี๋ยวจบจากเพลงนี้ให้น้องๆลงไปเปลี่ยนชุดนะครับ
คืนความพระสงฆ์นะครับเจดีย์ภาวนา คืนเราภาวนาก็ทำถึงพระใจ
จะซื้ออะไรไปนั่งกินดู
เรา